สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผม ตัวนี้ที่เห็นอยู่จะเป็นเบาะเด็ก N-MAX ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตรงรุ่น ถอดเข้าถอดออกได้นะครับ ใส่ก็ยัดเข้าไปเขย่าให้แน่นได้เลย พอเด็กนั่งปุ๊บ มันก็จะกระชับขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่เบาะเด็ก N-MAX ปี สองพันยี่สิบ ตรงรุ่นเลยครับ จะเป็นหนังด้านนะ หนังด้านภายในจะเป็นฟองน้ำขึ้นรูปทั้งใบนะครับ กันน้ำ เด็กนั่งก็จะพอดีเลย สำหรับ N-MAX ปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็โฉมเก่าเราก็มีนะ ทรงจะใกล้ๆเคียงกัน สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยครับ นี่ดูงาน งานเนียนทุกใบจะเหมือนกันหมดนะครับ